ค่ะพ่อ อ๋อค่ะ เดี๋ยวจะไปทำเรื่องขอเลขที่บ้านให้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
จริงๆแล้วหลักเกณฑ์มันก็ไม่มีอะไรนอกจากบ้านที่ปลูกสร้างแล้ว หรือบ้านที่กำลังปลูกสร้างอยู่ หรือที่มีบ้านอยู่แล้วเนี่ย จริงๆแล้วในพระบัญญัติทะเบียนราษฎร์เนี่ย มันก็ต้องมามีบ้านเลขที่ ไม่ว่าบ้านนั้นจะอยู่ในที่สาธารณะหรือที่ส่วนบุคคล หรือที่ที่ก่อสร้าง ซึ่งสิ่งเหล่านี้ เท่าถ้ามาขอแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะออกให้ได้หมด ยกเว้นในที่สาธารณะซึ่งบางที่เนี่ยซึ่งมาขอแล้วเราดูว่าเป็นนโยบายว่าที่แปลงนี้เราจะสงวนไว้เป็นที่สาธารณะอะไรต่างๆเพื่อประโยชน์ใช้ร่วมกันอะไรต่างๆเนี่ย เราจะเป็นนโยบายว่าอาจจะไม่ออกให้ก็น่าจะเป็นไปได้มันก็ ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ผิด ที่พูดถึงที่นี่ไม่ไม่ใช่หมายถึงว่า บ้านที่อยู่ในที่สาธารณะหมดแล้วทำมาขอแล้วจะต้องให้ได้หมดทุกหลังเนี่ยมันมันก็คงเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าที่สาธารณะบางแห่งเนี่ยเราก็อยากสงวนไว้ให้ ประชาชนใช้ประโยชน์ร่วมกันแล้วก็ต้องถ้ามีการบุกรุกมีอะไรอาจจะต้องถูกบังคับให้รื้อถอนออกไปหรือไม่ให้อยู่หรือต้องจะถูกฟ้องร้องดำเนินคดี ในฐานะที่บุกรุก ที่สาธารณะหรือก่อสร้างโดยไม่รับอนุญาต หรืออีกกรณีหนึ่งในกรณีที่บ้าน ซึ่งบ้านในสมัยนั้นดั้งเดิมเนี่ยปลูกสร้างมาเสร็จแล้วเราจะพบว่ามันอาจจะมีไม่มีใบอนุญาต ให้ก่อสร้างอะไรต่างๆเนี่ย มันก็ต้องมายื่นคำร้องเหมือนกันนะครับแล้วก็ทางเจ้าที่เราเนี่ย มันจะมีอยู่สองเรื่องก็คือต้องบังคับให้มายื่นแบบขอให้ถูกต้องซะหรืออาจจะต้องให้เจ้าที่ไปตรวจสอบเลยว่าบ้านที่ยื่นคำร้องมานั้นมันมีจริงหรือไม่ มันมั่นคงแข็งแรงเหมาะที่จะอยู่อาศัยหรือไม่ถ้าไปตรวจสอบแล้วว่ามันมั่นคงแข็งแรงพอที่เป็นอยู่อาศัยเนี่ย เราก็จะนำมาออกบ้านเลขที่ให้นะครับ เพราะนั้นวันนี้สรุปถึงว่าขั้นตอนที่มาขอเลขที่ เลขที่บ้านเนี่ยก็คือ คนที่ต้องการ คือชาวบ้านหรือเจ้าของบ้านหรือผู้ที่อยู่อาศัยเนี่ยก็ต้อง มายื่นคำร้องขอต่อเทศบาลนะครับ ว่าต้องการที่จะขอบ้านเลขที่เพราะนั้นหลักฐานที่จะนำมายื่นเนี่ยมัน จริงๆแล้วก็คือมันต้องมีโฉนดที่ดิน แล้วก็มีใบอนุญาตในสิ่งก่อสร้างมายื่นขอนะครับ เมื่อยื่นขอเสร็จแล้วเนี่ย ทางเจ้าที่ ซึ่งเราได้มอบหมายให้กองช่างเนี่ยจะต้องไปสอบดูว่ามีบ้านจริงหรือเปล่านะครับแล้วบ้านนั้นเนี่ยมันเป็นบ้านที่อยู่อาศัยจริงไหมนะครับเพราะบางทีเราบอกว่าบ้านที่อยู่อาศัยเนี่ยบางทีปลูกเป็น เป็นโรงเรือนซึ่งมันไม่ใช่ที่อยู่อาศัยอาจจะเป็นโรงรถโรงอะไรต่างๆแล้วมาขออะไรอย่างเงี้ยเราเราก็ต้องดูว่ามันเหมาะที่จะอยู่อาศัยไหมเพราะนั้นบ้านเลขที่เนี่ยเราก็ออกให้เฉพาะบ้านที่อยู่อาศัย ระยะเวลาดำเนินการเนี่ยอย่างน้อยๆมันก็ต้องมีถึง สามวันห้าวัน ในเวลาทำงานเพราะเหตุว่ายื่นคำร้องเสร็จแล้วเนี่ยเสนอมาตามขั้นตอนแล้วเราก็ต้องส่งเจ้าที่ไปดูอีกว่ามีบ้านจริงหรือเปล่า นะครับแล้วก็ต้องไปพิจารณาดูว่ามันเหมาะที่จะเป็นที่อยู่อาศัยไหมแข็งแรงมั่นคงพอหรือไม่นะครับ ถ้าเหมาะสมเหมาะควรเนี่ยเราก็จะนำมาออกบ้านเลขที่ให้ซึ่งก็ใช้เวลาประมาณน่าจะไม่เกินห้าวัน ในเวลาทำการนะครับ บ้านที่จะยกเลิกบ้านเลขที่บ้านเนี่ยมันก็มีหลายกรณีด้วยกันคือหนึ่งบ้านนั้นชำรุดทรุดโทรมหรือถูกรื้อถอนไปหรือไม่เหมาะที่จะเป็นที่อยู่อาศัยแล้วต่างๆอย่างเงี้ยนะครับหรือบ้านบ้านที่ไม่ไม่ต้องการที่อยู่อาศัยแล้วรื้อไปเนี่ยมันก็ต้องยกเลิกบ้านเลขที่ไปโดยปริยายอยู่แล้วนะครับหรือบ้านที่ทิ้งร้างไปนานอะไรต่างๆเนี่ยไม่เคยมาอยู่อาศัยเลยถึงแม้ว่าสภาพมันอาจจะยังดีอยู่แต่เราก็สามารถที่จะต้องเพิกถอนได้เพราะว่าเป็นบ้านร้างที่ไม่มีคนมาอยู่อาศัยอะไรต่างๆนะครับเพราะนั้นคร่าวๆก็จะมีอยู่สามประเด็นก็คือบ้านหนึ่งบ้านที่ทิ้งร้างไปนมนานมากนะครับแล้วก็สันนิษฐานได้ว่าคงไม่มีคนอยู่อาศัยแน่นอนนะครับ ใน ข้อที่สองก็คือบ้านที่ชำรุดทรุดโทรม ไม่เหมาะที่จะอยู่อาศัยนะครับส่วนที่สามก็คือบ้านที่รื้อถอนออกไปแล้วคือเจ้าของไม่ประสงค์ที่จะมีบ้านอยู่รื้อถอนอาจจะไปปลูกที่อื่นหรือไปปลูกที่ใหม่อะไรต่างๆเนี่ย ก็อาจจะเป็นได้ก็มีอยู่สามกรณีซึ่ง ซึ่งกรณีทั้งสามกรณีนี้บ้านเลขที่จะต้องถูกยกเลิกไปโดยปริยายอยู่แล้วหรือว่าบ้านที่ถูกรื้อถอนไปแล้วต่างๆเนี่ยเจ้าของบ้านเข้ามายื่นคำร้องขอเพิกถอนเลขที่บ้านเนี่ยเราก็ต้อง ก็ได้อีกกรณีหนึ่งที่เราจะต้องเพิกถอนนะครับ ช่องทางที่จะเข้ามาติดต่อ ยื่นคำร้องเนี่ยก็ก็มาเองด้วยตัวเองเลยที่สำนักงานเทศบาลเนี่ยนะครับ หรือว่าถ้าเกิดสงสัยอะไรต่างๆในเรื่องเอกสารต่างๆจะโทรมาสอบถามก่อนก็ได้ที่เบอร์ ศูนย์ สาม แปด หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง หรือไม่ก็ ศูนย์ สาม แปด หก สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม ตัวตองหนึ่งเนี่ยนะครับก็ได้สองหมายเลขนี่แหละโทรเข้ามาแล้วจะมีเจ้าที่คอยรับแล้วก็จะแจ้ง แก้ไขปัญหาที่ท่านต้องการอยู่นะครับแล้วก็จะได้พูดถึงว่าเอกสารที่จะต้องเตรียมมาท่านมีอะไรบ้าง
กลับมาแล้วค่ะ
อืมเป็นไงบ้างลูกเรียบร้อยดีไหม
เรียบร้อยแล้วค่ะ ได้เลขที่บ้านมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
อืมดีมากลูกงั้นเรากลับบ้านกัน
ค่ะ